สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามีนิสสันนะ Cube นะครับมานำเสนอกันให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับนะใครที่ กำลังมองหารถแนวนี้นะรถเล็กนะทรงกล่องกล่องแบบนี้นะใครชอบก็ลองดูครับคันนี้เป็นตัว แซด สิบเอ็ด นะครับนะ ก็เครื่องยนต์เป็นตัว หนึ่งพันสามร้อยซีซีครับแรงหายห่วงครับนะด้วยขนาดที่ตัวเขาไม่ใหญ่นะครับ ก็ทรงนี้ถือว่านั่งแล้ว ดูสบายนะครับนะข้างในนี่จะโปร่งโล่งมากเลยนะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้สี่สปีดนะครับมีซันรูฟด้วยนะครับโอ้ ใช้งานได้ครบครับก็ นี่สายออกทริปท่องเที่ยวนี่สบายเลยครับนะ ก็คันนี้เป็น part Rider แท้รอบคันด้วยนะครับนะภายในกราฟิกครับหายากนะครับรุ่นนี้ ไฟหน้าเป็นแบบไม้กางเขนครับ ชุดโครเมียมครบๆครับ กันศาสตร์นี่เป็นของ โอ เอ็กซ์ นะครับนะโช้คสตัดแก๊สนะครับตรงรุ่นครับผม ก็ คันนี้ถือว่าแต่งมาแล้วพอสมควรครับมีค้ำหน้าครับนะฝาหม้อน้ำ Nismo ด้วยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับใช้งานได้จริงครับ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ ใครชอบทรงนี้ครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสียังสวยอยู่เลยครับแนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับเพื่อความสบายใจนะครับ นี่ชอบตรงที่มีซันรูฟนะครับแบบนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ